นะ ตอนนี้เป็นตัวที่แบบอยู่ในกระแสมากๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองนะ พิมพ์อยากให้ลองนะคะ อยากให้เปิดใจลองนะ ตัวนี้ทำให้กู้หุ่นทางของพิมพ์กลับมาได้นะคะ คิดว่าจะผอมไม่ได้อีกแล้วนะคะอ่าเห็นพิมพ์แบบนี้นะคะ เคยโยโย่ไปนะคะ สิบ กิโล เคยหนักถึง ห้าสิบหก กิโลกรัม นะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะลดแล้วนะคะ เหลือแค่ สี่สิบห้า กิโลกรัมนะคะ เอวนะ เหลือแค่นี้นะ ยี่สิบห้า นิ้วเท่านั้นนะคะ พิมพ์ทำยังไง เกือบไปแล้วค่ะ เกือบไม่ได้กลับมาผอมแบบนี้แล้วนะคะ จนพิมพ์มาเจอนะคะ ตัวช่วยทีเด็ดเลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เซตคู่กันกับดีท็อกของเขานะคะ ลดไวคูณสามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ทานคู่กันนะ บอกเลยนะคะทำให้ได้หุ่นแบบนี้นะคะ จากคนที่เคยโยโย่ สิบ กิโลมาแล้วนะคะ ตัวนี้การันตีเลยว่าหยุดกินไม่โยโย่นะคะ ตอนนี้นะ คือพิมพ์หยุดทานมาแล้วนะคะ สาม เดือน หยุดทานแล้ว สาม เดือนนะคะ แต่ว่าน้ำหนักไม่มีเพิ่มเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือพอได้รูปร่างและน้ำหนักที่พอใจแล้วนะคะ สามารถหยุดทานได้ทันทีโดยแบรนด์นี้การันตีนะคะ ไม่มีอาการข้างเคียงไม่โยโย่นะคะ ลดแน่นอน ลดแบบปลอดภัยนะคะ ลองดูนะคะ ท้าให้ลองเลยค่ะ